โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครสู่สากลภายใต้แนวคิด Bangkok ID ของดีมีดีที่กรุงเทพ คือก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เพื่อเสริมพลังผู้ประกอบการกรุงเทพให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีเอกลักษณ์ และแข่งขันได้ทั้งในและต่างประเทศ ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์กรุงเทพ ได้ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ และนำไปสู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจในระยะยาว Bangkok ID ของดีมีดีที่กรุงเทพทำหน้าที่สะท้อนเอกลักษณ์ วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ ผ่านผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร ได้แก่ อาหารและเครื่องดื่ม เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ผลิตภัณฑ์ จากเขต กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ แตงโมออนจิราปทุมกวินนะคะ ตัวแทนจากแบรนด์ PANYA NATURAL ค่ะ เป็นแบรนด์ไทยพรีเมียมสกินแคร์ค่ะ ที่ทำจากตัวน้ำมันมะรุมค่ะ ผสมทองคำค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของ anti aging ได้รับการรับรองแล้วก็มีการวิจัยจากสถาบันต่างๆ มากมายนะคะ ที่เราได้ร่วมงานมา น้ำมันมะรุมตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณตอบโจทย์กลุ่มผู้ใหญ่นะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของ anti aging ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนบนผิวหน้าค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่เราผสมผสานระหว่างนวัตกรรมสกินแคร์กับผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยค่ะ ก็ขอขอบคุณโครงการ Bangkok ID นะคะ ที่จัดขึ้นให้กับผู้ประกอบการนะคะรายเล็กๆ รายย่อยหรือขนาดกลางได้เข้ามา ได้เรียนรู้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์แล้วก็การตลาดนะคะ